สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูมัณฑนา ศรีพุทธาวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องอัลกอริทึมเบื้องต้นตอนที่ 2 ค่ะ จากที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนั้นนักเรียนจำได้ไหมคะว่าอัลกอริทึมมีความหมายว่าอย่างไร อัลกอริทึมนะคะก็คือลำดับขั้นตอนในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองนะคะ สามารถแสดงในรูปแบบของรหัสลำลอง หรือผังงานได้ การเขียนอัลกอริทึมที่ดีนั้นจะต้องมีความชัดเจนนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนอื่นมาอ่านอัลกอริทึมของเราจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าผังงาน มีลักษณะเป็นอย่างไร
ทบทวนสัญลักษณ์ผังงานนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงขั้นตอนได้แก่ วงรีหมายถึงการเริ่มต้นหรือจบ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหมายถึงการตัดสินใจ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหมายถึงการทำงานหรือกระบวนการ วงกลมหมายถึงจุดเชื่อมต่อ ลูกศรหมายถึงทิศทางการทำงานของโปรแกรม คุณครูขอนำเสนออีก2สัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูหมายถึงการนำเข้าข้อมูลด้วยการรับค่าเข้าทางแป้นพิมพ์ และสัญลักษณ์การแสดงผลทางหน้าจอเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็คือแสดงผลทางหน้าจอให้เราได้เห็นกันนั่นเอง คุณครูสังเกตว่านักเรียนหลายคนยังใช้สัญลักษณ์ผิดอยู่นะคะ อย่าไปเอาก้อนเมฆหรือริบบิ้นอะไรมาแทนสัญลักษณ์ที่เราได้กำหนดไว้แล้ว เพราะมันจะสื่อความหมายที่ผิดค่ะ การเขียนผังงาน การเขียนผังงานแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม สามารถเขียนได้ 3 รูปแบบดังนี้นะคะ นั่นคือ 1. การเขียนผังงานแบบลำดับ 2. การเขียนผังงานแบบทางเลือก 3. การเขียนผังงานแบบวนซ้ำ ซึ่งเราได้เรียนการเขียนผังงานแบบลำดับกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เรามาเรียนการเขียนผังงานแบบทางเลือกกันค่ะ คุณครูขอทบทวนการเขียนผังงานแบบลำดับก่อนนะคะ การเขียนผังงานแบบลำดับก็คือการอธิบายขั้นตอนการทำงานตามลำดับก่อนหลังนั่นเองนะคะ โดยมีลักษณะเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอย่างเช่น เริ่มต้นกระบวนการ แล้วก็ทำกระบวนการต่อไปจนจบกระบวนการนะคะ ตัวอย่างนี้กิจวัตรประจำวันในตอนเช้าของนักเรียนก็เริ่มต้นตื่นนอน เก็บที่นอน อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็จบกระบวนการกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าของนักเรียนนะคะ การเขียนผังงานแบบทางเลือก คือการเขียนผังงานอธิบายขั้นตอนการทำงานที่มีการกำหนดเงื่อนไข ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริง จะทำกระบวนการหนึ่ง แต่ว่าเงื่อนไขเป็นเท็จหรือว่าไม่เป็นความจริงจะไปทำอีกกระบวนการหนึ่งนั่นเอง มี2ทางให้เราได้เลือกนะคะ ตัวอย่างเช่น เริ่มต้นกระบวนการที่1ทำอะไร พอไปเจอเงื่อนไขปุ๊บถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้ไปทำอีกกระบวนการหนึ่งแล้วจบ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นมากระบวนการไปเจอเงื่อนไขแล้วมันเป็นเท็จหรือว่าไม่จริงแล้วก็ไปทำอีกแบบหนึ่งแล้วถึงจะจบการทำงานนะคะ อย่างเช่น กิจวัตรประจำวันของนักเรียน กิจวัตรประจำวันนะคะ เริ่มต้นทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้า ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วนักเรียนหิวหรือไม่หิว ถ้าหิวจริงให้ไปรับประทานอาหารเช้า แล้วก็ไปที่จุดเชื่อมต่อแล้วถึงจบ แต่ถ้าเกิดเช้ามานักเรียนทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าแล้ว ไปดูเงื่อนไขว่าหิวหรือไม่หิว ถ้ายังไม่หิวให้ไปทำความสะอาดบ้านนั่นเอง แล้วก็ไปที่จุดเชื่อมต่อแล้วถึงจบการทำงานนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ดูผังงานแบบทางเลือกแล้วพอจะเข้าใจไหมคะ ว่าถ้าเกิดเรามีเหตุการณ์หนึ่งเราควรจะทำแบบไหนแบบที่1หรือว่าแบบที่2มีให้เราเลือก2ทางนั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดวันนี้นักเรียนซักผ้า แล้วอยู่ๆฝนเกิดตกขึ้นมา นักเรียนจะเอาผ้าไปตากที่กลางแจ้งหรือว่าตากในร่มดีนะคะ ถ้าเกิดฝนตกเป็นจริง แล้วก็ไปตากที่ไหนคะ ในร่มนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดวันนี้ฝนตก เงื่อนไขบอกว่าวันนี้ฝนตก แต่ว่าความจริงแล้วฝนตกไหม ความจริงว่าฝนไม่ตกเป็นเท็จ ให้เราไปตากได้ที่ไหนคะ ถ้าเกิดมันเป็นเท็จ ฝนไม่ตก เราก็ไปตากกลางแจ้งนั่นเองนะคะ มีทางเลือกให้เรา เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันค่ะ
กิจกรรมทบทวนความรู้วิชาวิทยาการคำนวณเรื่องผังงานแบบทางเลือกนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีโดยการเขียนด้วยรหัสลำลอง อย่าลืมนะคะวิธีการเขียนรหัสลำลองและเขียนอธิบายโดยใช้สัญลักษณ์ผังงานแบบทางเลือก เรื่องการเรียนรู้ที่บ้านในสถานการณ์โควิด นักเรียนจะมีทางเลือกแบบไหนให้คุณครูนะ เดี๋ยวคุณครูจะรอติดตามนะคะ อย่าลืมเขียนวัน วันที่ เดือน พุทธศักราชอะไรตอนนี้ แล้วก็ชื่อนามสกุลกำกับมาให้คุณครูด้วยนะ และคุณครูก็ไม่ลืมนะคะที่จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูด้วย ตัวอย่างนะคะ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จแล้ว เขียนโจทย์กำหนดอะไรมาให้คะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ เขาบอกว่าเขียนอธิบายขั้นตอนวิธีโดยการเขียนด้วยรหัสลำลอง และเขียนอธิบายโดยใช้สัญลักษณ์ผังงานแบบทางเลือก สถานการณ์กิจวัตรประจำวันของนักเรียน เขียนรหัสลำลอง เริ่ม ทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้า นักเรียนก็ไปเขียนเริ่มต้น แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้า ไปเจอเงื่อนไข รู้สึกหิว ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้รับประทานอาหารเช้า ไปที่จุดเชื่อมต่อแล้วจบ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเริ่มต้นมาทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้า พอไปเจอเงื่อนไขว่ารู้สึกหิว แต่ในความเป็นจริงแล้วนักเรียนยังไม่รู้สึกหิว นั่นก็คือเท็จ ให้นักเรียนไปทำความสะอาดบ้านนั่นเอง แล้วไปที่จุดเชื่อมต่อแล้วถึงจบการทำงาน สุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นนะคะ เวลาถ่ายรูปส่งให้คุณครูจะได้เห็นชัดเจน นักเรียนเห็นตัวอย่างแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมเขียนวันที่ เขียนโจทย์ เขียนเรื่อง เขียนการทำงานต่างๆมา ชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นเลขที่อะไร คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ